โอ้
แห้ง
ว่าต้มบักเขียปิดฝาไว้มันจังบ่แหล่ไปนะพี่น้อง ขวดด้วยกัน ผักเป็นหยังเด้พี่น้อง โอ้มาคุยนำกันเด้อผู้ใดสดถึงลูกโดดนี่
เด็ดการเลยล่ะติ
อืมถึงหน่อไม้ส้มจักหน่อยนี่เฮ้ยออกมาข้อบาบาบพี่น้อง
สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องสวัสดีซี่สมองสุวรรณ สวัสดีพี่ๆน้องบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดี หรือบ้านไกลกิดติดกันสุผู้สุคนครับบรรยากาศบ้านเฮา ก็ถือว่ายังแห้งแล้งอยู่ ฝนก็บ่ตกมาโอ้หลายหลายมื้อหลายเว้นแล้วครับ อาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนก็ว่าได้ ถึงตกมาก็พอปะไป บ้านเฮาก็บ่ยังบ่ทันฝนมาฮอดอยู่ บ่คือทาง อุดรหรือว่าทางมุกดาหารทาง กาฬสินธุ์สกล ฝนยังดีครับทางพุ่นบ้านเฮาก็ยังเขตอำเภอเขตตำบลเสือโกกสบายโซนทาง ระหว่างชายแดนร้อยเอ็ดว่าปีนี่โซนนี้ยังบ่ทันฝนบ่ทันมาฮอดอยู่ ยังบ่ฮอดบ่ถึงครับนี่ ยังแห้งแล้งอยู่ เขาก็โอ้ยเขาแม่นไรนี่ก็ หญ้าหลายครับ สิตัดก็ตัดมันบ่แม่นแนวตัดเนาะคันตัดใส่แห้งแล้งนี่ก็ได้ หญ้ากำลังแซมคันแม่นมีน้ำมีท่าเข้ามานี่ก็ ตัดออกนี่ก็สิได้การอยู่เด้ พอได้ตัดปั๊บก็มีน้ำมีท่าก็ดี ขึ้นง่ายทางพุ่นมันห้อย ถ้ำครับผมเพิ่น มาตัด ต้นหญ้าต้นโยออกก่อนก่อนสิได้เอาไถเกี่ยวให้งัวครับนี่ แต่ควนทวนๆพี่น้องเอ้ย คนดังท่านออกมาอยู่เช้านี้ เล่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ ได้บ่ คนกุมเมฆ <laughs> มัน
ดีจ้าแม่น้องไอ้จ้า
ครับสวัสดีครับ
กำลังดังไฟสิต้มบักเขียสุกพี่น้อง
อืม อ๋อ โอ้
แห้ง
ซุปเขียนเพิ่นว่าได้กินตอนสุค่ำตัวเพิ่นว่าเนาะ
เนียน
อืม
นี่แหละ
คุยบ่ได้ก็ถือว่านั่นละตอนเพิ่นว่า
สุกกินกับผัก
เบิ่งเมนูตอนเช้าของแม่น้องไอ้
ในสวนเท่านี้ล่ะ แม่น้องไอ้สิ แกงอัน หน่อไม้ส้มใส่แนวแซ่บเราก็สิซุปบักเขียสู่พี่สู่น้องกิน
อืม
<laughs> พี่น้องสิอยากนำบ่เนาะ <laughs> เตือนเตือนพี่น้องเออ เดี๋ยวนี้แห้ง พอได้มาทำความสะอาด
โอ้ยแห้งโดนแล้วเด้เนาะห้ามเดือนแล้วเด้
แม่น สิได้เสียหญ้าออกหมดอยู่ดอกคือ
เพราะว่ามันเป็นหยังวะติเพราะว่าถึงตกมากก็พ่อ ยางแข้งบ่เปียกย้อนบ่ง่ายซะ
บ่
บ่คือแถวทางไอ้
ทางเพิ่นแหน่มันตกแห้ง
โพนทองไปหา
อืม
บัวขาวไปหาทางพุ่นละทาง
เพิ่นฝนตกคุมื้อติ
สกลทางอุดรหนองคายทางมุกดาหารนี่ก็พวกเขาเจ้าฝนดีเนาะ
อืม
ทางเฮาก็เป็นยามไหนบุสิมา เอาก็เตรียมตัวบ่โดนดอกติเพิ่นว่า
พอดีล่ะสิได้เสียหญ้าแล้วเสียหญ้าสวนแล้ว
อืม เดี๋ยวหยาน้ำเดือนนี่ติ
เออเดินนี่ถ้ามาเอาหญ้าไปงัวโลด
อืม เตรียมตัวแล้วติ
เตรียมตัวถ้ามาเอาหญ้า
โอ้ยอดสวายเนี่ยข่อยสิบ่ได้เกี่ยว
เสียหญ้าให้ลุงรุ่นพี่น้อง
อืม
หญ้างามงาม
อืมก็ถือว่า
เสียเลยพอได้ให้งัวกิน
นี่ล่ะพี่น้อง หญ้าเพิ่นก็พอได้เลี้ยม ช่วงหนึ่งมันก็ให้เบาปุ๋ยมันมาตัดเอา ทางนี้ป้าปลูกทั่วเพิ่น
น้ำเดือดแล้ว มันเป็นหน่วยนี่แหละข้างน้ำจังหวาน
แนวแซ่บเพิ่นว่า โอ้โดนแล้วเด้บ่ได้กินซุปบักเขือนี่เนาะ
อืม กินโดนแล้ว นี่แหละอาหารบ้านเฮาพี่น้อง
กินอาหารอิสานบ้านเฮานี่ล่ะ
อาหารบ้านเฮา ใส่น้ำปลาแดก
กินแต่กระปุกกับหูแล้วพี่น้องเอ้ยพอหน่อยใส่เดิมคือเก่าแล้วเฮา ปุกละร้อยห้าบาทมันว่า
นี่
ก็ยอมรับว่าแซ่บพี่น้องคันบ่เชื่อก็จังลองสั่งไปกินลองเบิ่งจักกระปุกซิมๆเบิ่งก่อนร้อยห้าบาท
หอม
อืมมันแม่นคือความวัยรุ่นว่าอยู่บ่ว่าซั่น
หอม
ลองเบิ่งลองเบิ่งจะฟ้าวสั่งไปหลาย
เอ้ยกินติดใจเดี๋ยวพี่น้อง
อืม สั่งทีหนึ่งเที่ยวสองก็มาหาปุกเลยเด้อบัดนี้ว่าเด้
อืม ปิดฝาไว้เฮาไปเก็บผักบัดนี้
ไป
ว่าหยังแน่ล่ะ โอ้ยมาปอดอกไม้ก็อยากได้ ดอกอัญชัน กินโลดเฮาสมุนไพรเป็นยาพี่น้อง
แต่ว่า แต่ว่าคือแม่อีตู่ว่าเด้
ไปหยัง
ว่าหน่วยมันกินได้บ่นั่นแหม
กินได้พะนะถามพี่น้อง
หน่วยมัน
เพิ่นบอก พันหน่วย
เออ
กินได้อยู่ว่ามีคน
ข้อยเห็นอยู่บ้านนาเราว่าสิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งจักรอบอยู่
อืมนี่ละบ่ต้องไปเลาะดอก
เขาเจ้าปลูกแล้ว เออบ่เขาเจ้าปลูกก็คือปลูกไว้หลายแท้ซิเด้สิกินทันอยู่บ่หรือว่า
บ่
เขาเจ้าเอาหยังไปขายซั่นเด้
เพิ่นไปตาก ตาก
เอาไว้ไปตากติ
แม่นตากแล้วก็เฮ็ดเฮ็ด ไปไปเฮ็ดน้ำอัญชันน้ำ อิหยังเพิ่นใส่อันใส่อาหารเป็นสี
ส่งขาย โอ้กิโลหนึ่งสิบ่แม่น
เป็น
สี่ห้าร้อยพุ่นบ่
สีผสมอาหารตอนแรกแม่น้องไอ้ว่าสิปลูกยาวล่ะมันเกิด นั่นว่าสิปลูกอีกจักข้างอยู่ให้มันมีในก่อน
กว่ามันสิแห้งพุ่นดอกว่า
แม่น
สิบ่สี่ร้อยห้าร้อยพุ่นติยังสิได้โลหนึ่ง เออ
หอมแล้วกันทีนี้ สิปลูกอีกอยู่
พืชผักสวนครัว
ว่าปลูกส่ำนี้ตอนแรกปลูกยาวไว้พุ่น
อันนี้ก็มีอั่น โหระพา
โหระพา บ่ค่อยงามแล้ว
โอ้เพิ่นนี่สมางาม
บ่ได้โหด
มาจบเกินบ้านเขาแท้ว่าติ
หดน้ำ
มันก็เป็นจังซี่แหละครับไอ้นั่นผักอันอีตูไทยหรือว่ากะเพราป่าเฮานี่ก็สิประมาณจังซี่ล่ะ
เออ ไทย
เพราะว่าตกช่วงมันงามก็งามยาม นั่นมันก็สิ มีบ่งมีแมงลงเพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังเนาะบ่ได้
มีสาร
สารเคมีบ่ได้ลง
อืม
สิดอกติปิติปีของแม่นไว้สวนครัว ผักสวนครัวลวกกินได้เพิ่นว่า
อย่างสิแนว ใส่ล่ะ เอาบอกดอกกระเจียวอีกก่อนเป็นอีกแล้ว ดอกกระเจียวก็เป็นอีกแล้วเด้
อืม
สิเป็นทีละสองดอกมันปลาบ่ใหญ่เนาะ
เออลองลองเฮาลองไปหาอั่นเจ้าลองหาดอกหมูขาวๆเอาจอไอ้แกะคือหมู่อยู่ในโคกแหม
ไปพันนี่ล่ะพี่น้องนี่ ถั่วก็กำลังขึ้นงาม นี่ขึ้นข้างอยู่ดอกอ่ะนี่ขึ้นข้างบน
คันฝนมาก็จั่งสิเป็นได้ดอกว่า
อืม
ช่วงนี้ฝนบ่ทันมาเนาะ
ท่านได้มาฝนน่ะฝนมาบ่อึดกิน
ซุมื้อนี้ดอกกระเจียวนี่บ่ต้องไปขึ้นโคกเพิ่นว่า เขาเจ้ามีแนวขายมีพันธุ์กล้ามีขายพร้อม
ตัดผักขาไปลวก
ชะอม
เนาะ เชะอมบ้านเพิ่นเอิ้นหยังเฮาเอิ้นผักขาเนาะ
ทางเมืองเลยเอิ้นผักเน่า
อืม
<laughs>
ผักขาอืมเป็นม่วนอยู่เด่น
อืม ผักขาผักจ้าผักขา
ฉันมันสูงโพด้
โอ
บ่ได้ตัดโดนมันน่ะสูง ตัดตอนอยู่ในบ้าน
ตัดดูแฮ่งงามแฮ่งโป่งดูเนาะ
มันไม่ตัดแต่อยู่ในบ้านมันก็เลย
เพิ่นว่า
ในบ้านมันก็โป่ง
มียอดมี
พี่น้อง
นั่นอยู่
หลายอยู่
แกงใส่หน่อไม้อ่อนๆนี่โอ้ยผมว่ามัน กินลงแบบแบบบ่ได้คิดเลยเดะยามกินน่ะนะ
ปลูกไว้พอได้อัน
เออ
ซื้อก็ประหยัดอยู่เด้
บ่ได้ซื้อ
ประหยัดหลายอยู่ได้กินผักหยัดผัก
พี่น้องผ่านไปอั่นตลาดนัดบางคนก็อยากได้ก็ปิดแล้วเด้อพี่น้องยาม เอฟ ซี ซุหม้องซุบ่อนหรือว่าบ้านบ้านเฮานี่ล่ะ
ทางไปตลาดนัด
แม่นทางไปตลาดนี่พี่น้องทางไปตลาดนัดเสียโกก
อืม ไปตลาดนัดลาดธงพี่น้อง
อืมเส้นนี้ ลัดธงไปนี่
ลาดธง
ทางลูกรังบางคุกบางคักก็ใครอยู่เด้บ่ได้แล่นออกถนนดำ
เออ มันบ่ได้ไปถนนดำ
แม่นผู้เฒ่าหับหัดขี่รถใหม่หรือว่าขับรถเป็นไม้ย้านๆก็ลัดไปนี่ล่ะส่วนมาก
ลาดธงไปนี่ล่ะ
ผู้เพิ่นอยากขี่มอไซค์ไปหรือว่ารถใหญ่ไปก็พอไปได้อยู่ เอาแม่น้องไอ้เก็บบ่จะข้าวก่อน
พี่น้องมาเบิ่งอินทผลัมเฮาใกล้สุกแล้วต้นนี้ล่ะหวานกว่าหมู่
เนี่ย
แต่ว่ามันสิหล่นบ่ โอ้ยน่ะกำลังสิสุกแล้วเหลืองแล้วเนี่ย
ก็ต้องห้ามมาเนาะ
เนี่ยต้นนี้หวานกว่าหมู่แล้วก็ดก เนี่ยเนี่ยงามคัก เอ้ย
ครับเดี๋ยว
ใกล้แล้วใกล้สุกแล้วเริ่มเหลืองแล้ว แซงทั้งเครื่องใกล้เหลืองแล้ว
แต่ แต่ว่าเพิ่นสิมีในกระดาษห่ออยู่เด้
เพิ่นอันมีถุงมาห่อแต่ว่า
เออ ห่อบ่ห่อไปธรรมชาตินี่ล่ะ
ตะจีพอถุงปุ๋ยมา
อืม
เอาถุงปุ๋ยมาห่อ
เบิ่งดู
พอแล้วถุงปุ๋ยมาห่อ
หน่วยเทียนบ่เต็มมันก็สิหล่นประมาณจั่งซี้ล่ะนี่
แม่น
น้ำเหงาน้ำโยมัน
เดี๋ยวพอถุงปุ๋ยมาห่อไว้
จั่งซั้นแหล้ว คือแม่นมีอั่นกระรอกกระแตมากัดมันติมันคือหล่นเป็นซั่วเป็นแซงซี้
บ่ มันหล่น
ติ
มันมีน้ำแน่ล่ะ
เอ้าหล่นมันก็ตกลงไปเก็บดอกบ่คือคนตกกกไม้ดอกเพิ่นว่า ไป
น้ำเก่าไปหดผัก
โอ้ แห้งแตกจากเลย
น้ำดีคักเด้อจากคุณดิโก้ แม่นนี่ดินไหล
เพิ่นก็บอกให้ เพิ่นรุ่นจออยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้เจาะก็เบิ่งจังหวะอยู่
นี่ ของลุงรุ่นบ่แห้ง มันได้ใส่หลายเนาะของลุงรุ่น
แม่น
ของแม่น้องไอ้นี่ได้ใส่ซ้ำนี่ก็โอ้
เพราะว่าเป็นบุญแล้วล่ะว่าติ
เป็นบุญแล้วซ้ำนี่
เพราะว่าสิได้เอาถังมาไว้ก่อนอยู่ดอกเพราะว่าเป็นหยังว่าติ
บ่ได้
เพราะว่าสิเอา ถังมาสิกักเก็บน้ำฝนไว้ก่อน
เก็บเพราะว่าอยู่หันมันได้ใส่น้ำหลาย
แม่นแม่น อยากไปไทมาก็สิได้อาบ
ของแม่น่ะ แม่นเอาน้ำฝนไว้นำ
แม่นเอ้า
ยังบ่ได้ เพิ่นว่าต้มบักเขียปิดฝาไว้มันจังบ่แหล่เพิ่นนะพี่น้อง
แม่นบ่
มันว่าจั่งซั้นล่ะมันก็บ่แหล่เด้นี่เห็นบ่
ติ โอ้แม่น
เดี๋ยวต้มอีกจักหน่อยก่อนมันทันได้สุก
แต่หยังแหน่ล่ะแม่ตู้
จ้าหวัดดีจ้าได้ ลวกผักกับทอดไข่มานำ
โอ้
ลวกผักกับทอดไข่ กาแฟบ่เห็นว่าติ
แม่นสิได้ลงไปหากาแฟข้าวก่อน
มันบ่ทันได้ขึ้นมาติ
ไปหาหนูหาในอยู่เด้อเพิ่นนี่กับอั่นบักนมเย็นน่ะ เผลอบ่ได้เด้
ม่วนได้บักทั่ว
เจ้าของบ่ทันเป็น
ม่วนได้บักทั่วมาหน่วยงามงามพี่น้อง
ดีจ้ะ เนี่ย ทั่วพี่น้องล่ะ <laughs> เจ้าของท่านได้เป็น
ไปถ้าตำ บัดนี้
เปื่อยแล้วพี่น่ะ
เสียเปื่อยแล้วบัดนี้ เอาขึ้นก่อน
ตักลงไปลวกอยู่นี่ขายบนนี้ขายบัดของเราก็เจียวไปซั่นเลย
สิบนาทีผ่านไป ถือว่าก็ดีพ่อยำหวานๆนี่ละ
หวานหวาน
ยำกรุบๆนี่พี่น้อง เอา
ดอกกระเจียวเกิดเทละสองดอก
ฮึ งวดนี้มีสองบ่เหรอ
ปลาบ่ใหญ่ ปลาบ่ใหญ่ปานใด
เออพอได้ลวก
อืม
เออพอได้ลวก
พอได้หอมหิน
หอมได้ละสองดอกไปรุ่น
แม่น
บักเขีย
มีซุปเขีย
อืม
โอ้
หอมกระเทียม ซุปบักเขือ มาแกงหน่อไม้ส้ม ไข่ ไข่ลงไป หอมแดงพริกแห้ง ใส่กัน เครื่องลงไปคั่วใส่ น้ำปลาแดก หน่อไม้เฮาสี นั่นจักหน่อยแล้ว
ที่อร่อยแน่เหรอวะจี
สีอ่อยๆเนี่ยแหละ นัวลงไป น้ำปลาบ่ทันใส่ดอก หน่อไม้ส้มลงไปคั่วใส่กัน หน่อไม้ส้มอ่อนๆอั่วๆหน่อยนี่โอ้ คักเป็นหยังเด้พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ซุปมื้อนี้แกง เอาหน่อไม้มาเติมอีกมัน หน่อไม้ขวดนี้แซ่บๆมันคือขวดแรก เติมน้ำมัน
โอ้หอมหวยหอมเราไม่สม
ลูกโดดลงไป สุดท้าย ผู้มักเผ็ด
ตำเผ็ดบ่ก็ปวดคนขั้วจะได้ตัวนี้
ปูลงไป หอมลงไป
ชิมจางเข้มตัวนี้
แซ่บคักเห็นเนาะไม่ได้กินโดนเนาะ แกงหน่อไม้ส้ม โอ้นัวแล้วพี่น้อง
เป็นไอ้นัวเลิกคือนัวตื้น
หน่อไม้มันก็ หน่อไม้มันก็นัวแล้วแม่น
เตี้ย กันนัวเลิกนี่ก็ว่าสิตกไกลอยู่เด้เตี้ยเตี้ย
บ่เลิกปานใดบ่เลิกปานใดพอเอาแล้ว
โอ้ พอดีกับบ้านฮอดบ้านนาเรานี่ก็แม่นเดินเส้นทางบ่ติ
ท่านหอดน้องเดิน
เตี้ย โอ้หอมพอตัว ฮะ
ได้ได้เด้ไอ้ตู้หยุดโต
อืม
กินได้เด้ เป็นตาแซ่บคักแต่พี่น้อง
โอ้หอมพอตัวห่วยห่วย
ตัดมาหมดกัน กินผักเชียพี่น้อง
เมนูที่สอง
ที่สอง เนี่ยครับพี่น้อง เขียนี่เปื่อยดีคัก ทำพอยั่วๆเป็นตอนนี่ติฮะ
แม่น
<laughs> ว่าเอาละเอียดติ
เรียกมุนไร
จักได้คุยติ
เสียบสุขำตัวนี้ จะกินต้นสุขำ
เอามาปรุง ข้าวคั่วลงไปจ้ะ ผงนัว น้ำปลา น้ำปลาแดกอีกจักหน่อย มันน้อยจักหน่อยสินัวๆจักหน่อย
อืมจังเป็นตะคุยว่าติ
มันนัวเลิกเด้
อืม
เนาะ
ผมนวดเลยก็ตกไปอยู่แล้ว
อืม หอมลงก่อน โอ้แซ่บแล้วล่ะพี่น้อง
อืม
แซ่บแล้ว โอ้สิได้จานใหญ่อยู่ดอก
มาเด้อพี่น้องมาคุยนำกันเด้อมื้อนี้
<laughs> มาคุยนำกันเด้อ
ทั้งคุยทั้งสดก็ได้คันหลายปานนี้
อืม คุยซุปเขีย
คือนี่เขาข่อยบ่คุยดอกไปรุ่นว่าซั่น
หยัง
ผมกินแกงหน่อไม้ใส่อันอิหล่าปากแหลมพุ่นล่ะเพิ่นว่า
หน่อไม้ส้ม
แม่นแกงหน่อไม้ส้ม
เอาลงไป แกง
อายห่วย
โอ้ย ผู้ใดสดถึกลูกโดดนี่
ๆได้การเลยล่ะติ
อืม ถึงหน่อไม้ส้มจักหน่อยนี่โอ้ยออกมาข้อวาบวาบพี่น้อง แนวเสียบมันทั้ง
แนวมื้อนี้มันต้องกินกับช่วงหน้าหนาวเนาะ
อืม
ครับ หน้าใดก็แซ่บคือเก่าแล้วว่าเพราะว่า
เสียบคือเก่า
แม่น ยามเขาเจ้าเกี่ยวข้าวลงไร่ลงนาดำไร่ดำนากันนี่บ้าว่ามันคักเด้ แกงใส่ฮวก
แกงใส่หยังก็แซ่บเพิ่นว่า
แกงใส่แมงละง่ำ โอ้หลายปีแล้วโดนแล้วเราบ่เห็นแมงละง่ำเนาะ
แม่น
หายากอยู่เดะ แมงอีดก็บ่ใครพ้อแมงยศก็บ่ใครพ้อ บางคนว่าแมงยศเป็นแบบไหนวัยรุ่นเป็นมันตัวเป็นตัวเขียวๆนั่นล่ะ เอาเรียบร้อยแล้วครับนี่
มีมองสอน
ไปเฮา เรียบร้อยแล้วครับนี่แนวใส่ง่ายเฮามื้อนี้ แกงหน่อไม้ส้มใส่อิหล่าปากแหลมพร้อม ซุปบักเขือ ลวกผักครับ อันนี้ทางนี้เป็นผักสด โอ้ว่ามันสิคักอยู่เด้ มาเด้อพี่น้องบ้านเฮามากินของง่ายน้ำหมู่วัยรุ่นแซ่บๆนำกันตอนเช้า บรรยากาศอึมครึมมาแซ่บๆกันครับ
ซิมกันนะพี่น้อง
ซิบซุปบักเขือที่แม่ตู่
ซิมซุปบักเขือ
อืมโดนๆได้กินทีนึงก็ว่ามันหวานลงปานกล้วยตัวโดนๆนี่แซ่บ
ก็ซิมน้ำไม้ส้มนี่ล่ะ
อืม
มาพี่น้องมา แซ่บอดบ่ได้แล้ว
อ๋อกินกิน
แม่
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการ มาหาคุยซุปบักเขือน้ำหมู่วัยรุ่นเด้อมื้อนี้ จากเขา
อันนี้แซ่บ
ท่านว่าน้ำหมู่ดอกแซ่บบ่แซ่บ ไปซิมด้วยตนเองตัวเนาะ
มาเด้อกินอาหารบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยผักเต็มถาด
ซุปบักเขือต้องเฮ็ดคำเข้าสิตรงๆ
ๆ มาละกินเลยเด้อ
มีตัวแนวผักกระโดด
ได้กินแล้วปลูกมาละ อืม กรอบดี
หอมบ่
มาละฉันมักสมมือมันมาละ
บ่กล้ากินจักเที่ย
อืม
เป็นยาจ้ะแม่ ผมเป็นยาเพิ่นว่า
เป็นยามาจนแนวเลยอยู่นี่
ให้ถ้าถ้าเขาเนี่ย
อัน หวานดี
สะออน ผัก น้ำครับ กินหลายๆ
อยู่นี่เป็นยาหมดซุแนว <coughs> แต่ว่ามื้อนี้ก็พอขาดได้อยู่ดอก
อืม
มื้อนี้ก็พอขาดได้อยู่ดอกกันยานี่แต่ว่าคันเป็นชูรสนี่นั่นล่ะขาดกว่าหมู่
อืม ยังล่ะ
ขาดบ่ได้
อืม
บ่ใส่น้ำบ่แซ่บเนาะ
อืม ผักหลายๆหมอบา
แต่กี้อีแม่บ่ใส่แซ่บเลยจ้ะ
แม่นบ่
อืม ถ้าไปหน้าบ่มีรถเนาะ
เฮ็ดได้กินบ่หลักเอา
บ่มีรถมอไซค์คือสมัยนี้เนาะ
ตั้งคันบ่มีดีกัน
เราสิใส่ผู้ใดย่างมาเอาอยู่ตรงหน้า
คันมันหมดก็ว่าแต่บ่ปากบ่เว้า
บ่ปากแซ่บใจ
กินได้อยู่
โอ้ยหิว
เลยเว้ย
แม่น
มากแล้ว
บ่ใช่ดูอยู่ บ่ปาก
ผมจะช่วงสร้างช่วงสร้างได้ดอกติ
ยังย่านเตียง
บ่มีผู้ใดถ่วง
โอ้ไกลเถอะพี่เด้สมัยก่อน
เคี่ยวกับหวาน
ส่วนมากพุ่นไปกินข้าวอยู่โน่นกกตาลบ่ได้พี่น้อง บ่ได้มากินอยู่รอนี่เด้ มาเฮ็ดนาแต่วัยรุ่นมาอยู่
น่าอยู่โคกตัน
แนวหน้าดำเนาะ
ขาดโลกก็ขาดหน่อยแล้วความจากในบ้านไปอั่นฮอดกกตาล
แต่ที่ถนนแถวนี้เป็น ป่า ป่ามืดคือย่านผีหลอกตัวไกล เรียกกับหวานเนาะ
ทางขี้ดินทรายของเพิ่นแหล้วสมัยก่อน
เป็นจั่งใด อืมแซ่บ คันได้สดแล้วก็
นัวเลยติ
แม่นอดบ่ได้แล้วมันแซ่บเนาะ
อย่าเด้อเดี๋ยวสอนเด้อว่าติ
สมุนไพร
แกงหน่อไม้ส้มก็แซ่บอยู่ซิมบ่ล่ะ
อืมแซ่บตัว
แต่ว่านี่ก็ไปอีกแบบนึง จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องค่อยติดตาม ค่อยเป็นกำลังแรงใจอิสานบ้านดงน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม เช้านี้มื้อนี้โอ้ทั้งซุปบักเขือทั้งแกงหน่อไม้ส้มใส่อิหล่าปากแหลมครับผักถาดไปง่ายนึงเช้านี้มื้อนี้พยรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า